สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันนะครับวันนี้ก็จะพามาดู เหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญ พระครูวิจักรธรรม ประจิตนะครับผมหลวงพ่อย้อยนะครับผม แห่ง วัดไทยาวาสนะครับผมอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผม เป็นเหรียญพัดยศนะฮะออกวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2537 นะครับ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ค้นเจอมานะครับผม ด้านหน้ากันก่อนนะครับเป็นเหรียญที่มีความสวยงาม นี่นะครับดูกัน ไม่ติดเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เป็นโค้ดนะครับ ด้านล่างนะฮะ เหรียญนี้แท้นะผมแท้แน่นอนนะครับแท้แบบผมมั่นใจว่าแท้ ถือไม่แท้ปะ เอาละสิ เริ่มไม่มั่นใจเนี่ย ตัวยัน ไม่คมนะแต่ว่าดูลักษณะน่าจะแท้นะครับ ช่างมันนะครับ แท้ครับแท้พูดเล่นเฉยแท้แน่นอนชัวร์นี่ครับมั่นใจว่าแท้นะครับ ปี 37นะครับ วัดไทยาวาสนะครับอำเภอนครชัยศรีนะครับ ตรงเลข7จะมีขีดอยู่ไหม นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความคมชัดสวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรับดูเหรียญของเรานะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ